สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ เวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลหินซ้อนนะคะ อำเภอแก่งคอยค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ จะมานำเสนอที่ดินนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่สองไร่นะคะ วิวภูเขาตามคลิปนี้นะคะ วิวภูเขาอยู่ทางด้านทิศใต้กับทิศตะวันตกเฉียงใต้ของแปลงนะคะ ที่ดินเป็นที่ไร่ค่ะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่บนเนินนะคะ ติดถนนลาดยางด้านทิศตะวันออกค่ะ ดินเป็นดิน ดินดำนะคะ เดิมเลยเจ้าของที่ทำอ้อยค่ะ ตอนนี้ปรับที่ไถ ค่ารากอ้อยแล้วนะคะ ที่ดินสองไร่นะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะ วิวประมาณนี้นะคะ ในคลิปเรากำลังหันคลิปมาทางด้านทิศเหนือนะคะ หันจากทางด้านทิศ ตะวันตกค่ะ ขยับมาทางด้านทิศเหนือนะคะ ที่เห็นสีเขียวๆนั่นเป็นสหกรณ์รับซื้อผลิตภัณฑ์นม ของชุมชนของเกษตรกรตำบลหินซ้อนนะคะ หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เอ่อสหกรณ์จะซื้อมา ทำ พาสเจอร์ไรซ์เอ่อบรรจุกล่องนะคะ ตาม ยี่ห้อถ้าเป็นนมแพะก็จะเป็นของสิริชัยค่ะ ค่ะ ส่วนส่วนนมวัวก็ตามสั่งผลิตนะคะ แต่จะจุดสำคัญคือจะรับซื้อผลิตภัณฑ์ของ เอ่อเกษตรกรค่ะ ไม่มีการเลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นเป็นเป็นสหกรณ์สำหรับแปรรูปค่ะ กำลังขยับมาทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ค่ะ ด้านทิศตะวันออก เดี๋ยวเราจะพาไปชมหน้าแปลงที่ติดถนนลาดยางกันนะคะ ขยับมาทางด้านทิศ ใต้นะคะ ตำบลหินซ้อนนะคะ เป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ จะใช้เส้นทางสระบุรีหล่มสักค่ะ ถ้ามาจากเอ่อกรุงเทพมหานค นะคะ หรือจุดหลักๆก็คือฟิวเจอร์นะคะ เอ่อจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ ระยะทางจากฟิวเจอร์พาร์คเอ่อวิ่งเส้นพหลโยธินนะคะ แล้วก็มาแยก ขึ้น เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ ต่อมาอีกประมาณไม่เกินสามสิบกิโลค่ะ รวมระยะทางนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะคะ เป็นถนนลาดยางค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ เข้ามาถึงหน้าแปลงนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ น้ำไฟพร้อมผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ที่เดิมเลยเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าหนึ่งห้างนะคะ คือไม่ต้องถมค่ะ แต่ถ้าเราจะปลูกสร้างก็ถมบ้างนิดหน่อยในส่วนที่จะสร้างบ้านนะคะ แต่ในส่วนของที่น้ำไม่ท่วมนะคะ ที่ดินมันเป็นลักษณะแบบเป็นเนินนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวเราไปชม หน้าแปลงที่ดินกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าแปลงกันแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินสองไร่นะคะ ช่วงแรกนี่เราอยู่ด้านหลังนะคะ หน้าแปลงนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าหันหลังให้ถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ หันหน้าเข้าแปลงที่ดินนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ย ความลึกอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเมตรค่ะ แล้วก็หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ จะจากธงสีชมพู ที่เราเห็นนะคะ ธงสีชมพูนี้นะคะ ธงนั้นอยู่ทางด้านทิศขวาเอ่อขวามือของแปลงค่ะ แล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนี่นะคะ ความกว้างหน้าแปลงอยู่ที่สี่สิบสี่เมตรค่ะ ความลึกด้านซ้ายแปดสิบเจ็ดนะคะ ความลึกด้านขวาเจ็ดสิบค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะแนบรูปโฉนดให้ดูนะคะ ค่ะ ติดถนนลาดยางลักษณะแบบนี้นะคะ กว้างประมาณสิบสองเมตรค่ะ นะคะ ติดถนนลาดยางประมาณนี้นะคะ วิวประมาณนี้ค่ะ ด้านหน้าที่เหลือเนี่ยนะคะ จากถนนลาดยางเนี่ยลงไปถึงธงเนี่ยนะคะ ประมาณสัก เกือบยี่สิบเมตรนะคะ เรากันรัศมีถนนสี่เลนไว้แล้วนะคะ หลักหมุดจะอยู่ตรงธงสีชมพูเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราก็คือใช้ เป็นพื้นที่ปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะคะ แต่ว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างไม่ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม เราไม่อยากให้พื้นที่หน้าบ้านเรารก เราก็ปลูกต้นมงต้นไม้ได้ค่ะ อันนี้เป็นถนนที่เราทำให้เพื่อเชื่อมกับถนน เอ่อลาดยางนะคะ เชื่อมเข้าไปแบบนี้นะคะ ที่สวยมากค่ะ เห็นวิวเขาสวยมาก แปลงนี้หน้ากว้างกว่าทุกแปลงนะคะ ราคานะคะ เอ่อ สองไร่โฉนดพร้อมโอนนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะคะ แล้วก็ค่าโอนนะคะ ทางเราออกให้หมดค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ พอข้ามถนนมาเนี่ยมันจะเป็นวิวเขามวกเหล็กนะคะ แต่ตอนนี้นี่คือช่วงสายนะคะ จะมองเห็นวิวเขาไม่ไม่ชัดนะคะ ในคลิปนะคะ ที่แปลงนี้ลักษณะอยู่เป็นเนินสูงกว่าทุกแปลงในละแวกนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามหรือนัดชมที่ดินได้ค่ะ สวัสดีค่ะ